กลุ่มเพื่อนนักเรียนม.ปลาย4คน ไปปิกนิกท้ายหมู่บ้าน มีต้นไม้ใหญ่อายุเป็นร้อยปี ใต้ต้นไม้มีวงกลมลายแปลกๆสีซีดบนพื้นดิน ราวกับมีใครเขียนไว้แล้วถูกลบออกครึ่งหนึ่ง เฮ้ยอย่าเหยียบ เขาว่ากันว่าใครเหยียบวงนี้จะหายไปใน1 วัน เพื่อนชื่อฟลุกหัวเราะไม่กลัวเดินไปเหยียบกลางวง เสียง ตุบ เหมือนอะไรดูดลงไปในดิน แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น คืนวันนั้นฟลุกส่งข้อความว่า เหมือนมีคนยืนอยู่นอกบ้าน แต่กล้องวงจรปิดไม่เห็นอะไรเลย กลางดึก ฟลุกหายไป เหลือแต่เสียงกรีดร้องสั้นๆ กับรอยเท้าเดียวบนดินหน้าบ้าน สามคนที่เหลือรีบกลับไปที่ต้นไม้ วงกลมยังอยู่ และมีรอยเท้าเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งรอย แต่ไม่ใช่ของฟลุก เพราะมันกลับหัว เหมือนมีใครเดินออกมาจากวงนั้น
ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องเรื่องนี้มีเงื่อนงำด้วยนะคะ